มานั่งอยู่นี่อะ
อาคจีปเต
สบายดี ทักทายสบายดีตอนเย็นพี่น้องสบายดีเด้อลูกพ้นไม่เกิดนะ
สบายดี
กินโลมาเขียบนี่ ซื้อมาเขียบ โลหนึ่งหาสิบพันพี่น้องเออแล้วก็ซื้อข้าวจี่สาวพันก้อนละสองพันแล้วก็ซื้อนม แล้วก็ซื้อฮอนดอกให้เด็กน้อยหากะพากันมาแต่โรงเรียนเอาเด็กน้อยไปโรงเรียน
เท่าแล้วนะคะ โลซาวพัน
มาหยัง
มาเขียวจะไปซื้อหาด
ไผ ไผขาย
บนไม่เท่าบนเขาไปกิน
แต่จะคือบ่ซื้อน้ำเรามากินนี้
ออมแล้ว เอ้าอีน้อยเอาไปขายตลาดแรงเลย
นี่ได้หาสิบพันนะ
เฮ้ยไอ้ายแม่ไอ้ายกินละล่าเลย
กินโลดนี่จังหน่อยลูกนี่ ใส่ละลายๆก่อน ไปตลาดเจ้าน้ำทิพย์มันน่ะอยากบรอกโคลีบ่มีบรอกโคลียามร้อนเขาเว้ายามฝนเขาบ่เอามาเขาเว้า มันรักษายาก
เอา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 เฮ้ย
สิใส่ลายในหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่านมมันก็ข้าวจี่ซาวก่อนนะอะคนละก้อนบ่อะให้น้องก่อน
อ้ามันเนี่ย
อ่ายาและสัก
มันถูกเอาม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 ัน
อะอะน้องก่อน เออกัดแล้วลูก เออ เขาปาดเลยเนาะตัวนี้เนาะอ้าย
อ๋อสามพันสี่
เอาละลายบ่นมละลายบ่
มันคือการบ่ได้คือแข็งแค่
แข็งซะบ่ลูกแข็งก็มีอยู่มันนุ่ม
อื้อ
มันหนาแข็งไปจัง
แข็งอะ
รุ่นหนึ่งก็มีข้าวจี่ฮะ รุ่นหยาบๆรุ่นหนึ่งนะแต่ว่ารุ่นนี้มันนุ่มได้ขอยก็เลยเอารุ่นนี้ซะก่อนสองพันพี่น้อง
อุ้ยมันเหี่ยเลย
ก่อนสองพันกีบได้นี่ฮะก้อนหนึ่งสองพันกีบซื้อสิบก้อนอะปลาซิมก่อนนะเครื่องหนึ่งซิมก่อน
แม่
หืม
อยากกินคือแม่
อืม
ฮะ
อืมเปลี่ยนกัน
อ๋อ
อืมสบายดีแหละพักกันสบายดีแล้วหลังเฮียน
สบายด
อื
ี
ม
อืมอืมอืม
ปสองอนุบาลสามค่าเฮียนก็ยังบริจ่ายพี่น้องเอ้ย
จ่ายได้ขายเฮียแม่
ยังบริจ่ายลูกยังสุดเจ้าอีก สุด
แม่ขึ้นไปที่ชุด
สุดเฮียนสุดกีฬาถีบน้อยก็ยังบ่มีเงินซื้อพอจะได้ซื้อกินจำนี่แหละพี่น้องอืมอืมใครมักกินข้าวจี่ใส่นมไหมเนี่ยหืมกินบ่มาเกี่ยวอะ
กินนะ
โลหะสิบพันหมางามๆเด้อหมาก็งามๆอยู่ กินก็กินข้าวกินข้าวจี่แล้วก่อนจังกิน
ให้เอาลูกนี่
อืมอืม
ให้เอาลูกนี่
มันนั่งกินลูกมันนั่งกิน FC บ้างเลยอืม FC ถามหาเจ้านั่งลงลูกอืมเป็นไรไปโรงเรียนม่วนบ่
อืม
พอจะยังบ่ทันโอนเงินให้มันบ่หืม
เลย
พอถึงนอนบอกให้โอนเงินให้ยังบ่โอนเท่าปานนี้บ่มีเงินสิจ่ายค่าโรงเรียนลูกอืมนั่งลงลูกอืมกิน FC เบิ่ง
เอามาเกือบกันไง
กินข้าวจี่ก่อนอย่าพามาเกี่ยวฮะอืม
มาได้
อืมเหี่ยมาแล้ว
มากินต่อใจยิบมากินของกาตายิบอยู่
อ่าแกะสลิปแล้วพี่น้องอืม
ทำไมทอดนะ
มันฮ้อน คือจ่อยลงอีกแล้วเควินเมื่อวานมาซื้อนี่คือยังตุ้ยอยู่ไง
ช่วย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 ค่ะ
จิบ ลิ้นลายลิ้นโทรศัพท์ลาย
อืมเห็นหน่อย
แม่ออกกำลังกาย
ลิ้นโทรศัพท์ลายจะได้เป็นคือไอ้บ๊อบบี้ได้ลูกไอ้ย่านะ
อืม
แม่
ยังใครยังว่าไปโรงเรียนเลยบ่ได้ลิ้น
อืม
จับดูเนี่ย
มาแล้วก็กลับ
อีกนะ
ให้จะออกกำลังกายอยู่
โทรศัพท์ก็โอ้
รอดกินข้าวจีแล้วก็คือออกกำลังกายคือเป็นอนามหืม
แม่แม่ให้บอกออกกำลังกาย
อะมีไหมฮะอะไรอีกอืมมันเหี่ยมันคือเหี่ย
แม่ห้ามเด็ก
อะของเจ้าเดี๋ยวลูก
เขาอยากเอาอีก
อืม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 
อื้อ
ไม่ได้จัดว่าเอียนกูสั่งสามโลมึงก็เอาหอดหาโลอะไรกูลดให้มึงโลสิพันก็เอาหอดหาโลตีกูว่าหัวเลย
ครับ
ตะกี้กูเอาโลสิบหาบัดนี้มึงว่าจะ
กินได้ตอนนี้
ไปวัดแล้วก็เลยกูให้
ประมาณหกเจ็ดโมงแล้วบ่กิน กินแป้งแล้วนี่อืม
แต่คือว่าวะ แม่บอกจบ
แม่บ่จบพี่น้องเออข่อยบ่จบก็เลี้ยงเจ้าง่ายอยู่ดอก
อะเด้มันล็อกตอกแตกอะเด้เด้เด้
มันหยังกกอะอืม
ไปเย็นเบียร์อยู่ผู้มื้อนี้ก็ไปกินออมไว้หากันมามาแล้วก็แล่นเข้าห้องน้ำเจ็บท้อง
เอาละ มะเขียบโลหะสิบพันพี่น้อง
อะเด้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 นะฮะแหละ
มันยัง มีเงินแสนหนึ่งไปตลาด ซื้อข้าวจี่ให้ลูกแล้วก็ซื้อมะเขียบหมด อืมแม่แม่มันขาดอะไรอะ
กล้วยกับผ้า
กินมาลูก อืมเฮ้ยมาลูกกินลูกมันบวมมาแล้ว
อืม
แม่อยากกิน
สู้นางยังบ่ตึง
อืมอืม มา
อืม
เดี๋ยวไปตองหูกะมาขี้โหดแน่
มาเด้อกินมะเขียบกินข้าวจี่เด้อเด็กน้อยฮะก็มาตรงนี้
เกี่ยวกับบ่ว่า
ให้มือเด็กแกะอืม
มันที่กิน บ่หวานแห้ง
อืมอืมอืม
แบบเป็นหมากค่ะไปตัดทิม
อืม
มันหยดได้ก้อนทำไมคือกัน ตัดทิมแบบมันกินน่ะนะได้กินดุๆผัดอีแม่
มันปลูกตัวใหม่เด้มันใกล้เฮือน
ขอกหากันแหลกมากันแล้ว
มันทูหลังเฮือเบิ่งในของเขายังทูอันนี้ยังเขาบ่ตัดให้อยู่
มีหมด อ่ะมีคือมีหมดวะ
เอ้ามันตอมซื่อๆเนาะ
โอ้ยพระยาสูว่าพี่บ้านจะว่าขั้นแท้ขั้นว่าหัวนี่ก็ได้
เอานาง
มันก็บ่มาเฮ้อ
ขากล้องกับบ่เห็นพี่น้องจักไปลืมอยู่ไส
คือบ่ได้ตึง
อืมงามอยู่
ซองมันต้องมันตึงกล้วยตึงต้องมาเป็นซองมันบ่ต้อง
ดึกออกป่าบ่ลูก เพราะมันเป็น
ฮะ
หวาน
เอ้า มักพร้าวบ่เอาลงขายไหมอ้ายอะ
อืม
<laughs> แล้วจอยจะได้ดิ
มันได้มะพร้าวก็มีอยู่
แต่ว่าจะคือบ่เอาลงไปขายมักพร้าว
อ๋อบ่มีผู้ขึ้นเขาขึ้นแต่กงน้อยเด้ที่หาหมากบ่
เอาไปขายให้พวกขายน้ำมันนะ
เขาหา
เวลานั่งก็จะมีโค้งมันอย่างก็เวลายืนนะใครแน่
มันก็ขี้ได้เนาะ
อืมอืมก็ขึ้นไหม
ตกแล้วลูก
ขึ้นยัง
อืม
เจ้าคือบ่ขึ้นค่ะ
มีพวกกล้วยแล้วมันล้มปีนขึ้นไปบ่
ยังน้อยกินบ่หมด
ไป
กินของยังน้อย
ไป
อืมแม่มัดเมียนแม่
กูคือโหดกู
มัดเมียนมันสิซื้อว่าให้น้ำทิพย์ปั่นเช้า
ไปซื้ออีกแล้วมื้อนี้นะ
ไง ฮะ
ซื้ออีกแล้วมื้อนี้นะ
กินบ่หมดซ้ำเล็กน้อย
บ้าลมพัดฝนตกมันหล่นบ่ได้ต่อยบ่ได้แต่มันหล่นเองมัน
อืม
ไปเลย
มาดูนี้
ไปซื้ออะไร
ไปหาลินเลย
แม่บอกมีเกิด
ซื้อน้ำไฟ
ถ้าบอกมีเกิดใคร
มาด
ซื้อในอีเมลมื้อนี้ค่ะมื้อนี้ซื้อในมากๆ
จะเกิดไหมคะ ไปหอแล้วปุ๊บเกิดบ่เลย
อีเมลว่าเออเก็บเอาโลด
เดี๋ยว
บ่ให้เฮาก็จะให้นางซื้อขนมใส่บาตรให้แม่เฒ่าเด้อว่ะ
อืม
อืม
เจ้าก็บ่ปลูกกันแม่
อืมก็บ่ให้ปลูกค่ะสามต้นนะ
อืมไว้อยู่เก็บเบิ้งเก็บมาง่อยเยอะได้แล้ว
ปวดเหี่ยวเด้
อ้าย
อืม
บานปวดเหนียวกะ
อืม
เหี่ยวเด้
งามซื่อๆอันนี้งามบ่หวานก็บ่ไปทานเฮียนที่เก็บเนาะมันสิเอานะกล้วยฮะ
ขี้ได้กระโดด
มีแต่งๆ มึงสิซื้อหยังซอยกูมึงบ่ซื้อน้ำหมากขี้หูดฮะ
เดี๋ยวว่าหมากใหญ่หมากเต้เดี๋ยวเบิ่งไว้น้อยๆ
มามา เอา เอาอีกมาเฉียบื
อืม อ มลูกเขาหมักอะ
ซื้อน้ำแม่หมากขี้หูดฮะ
อะหน่วยสุดท้ายของเจ้า
บ่
บอก
อยากเอาไปขายมันสิมาขายให้เฮาว่า
อย่าให้อันนี้
เต้า ตัวเองก็สิไปตลาดยังเจ้าขายให้หมู่
อืม
แม่ร้านจะอยากบรอกโคลี่ไปเลย
มันได้หยังมันได้หยังไฟมือ
เอาได้ติต้องแล้วเอาตลาดเอาเครื่องตลาดต่อ
อะไร
อืมเนาะ
เอาเพชรมาพายขึ้นมากอง
บอกมันมัด
อืมหาสิบหน่อยไปลูกไปเลย
เพชรไม่เท่ารักเจ็ดให้อีน้อยเอาไป
เค็มแท้ เค็ม
อืมเราไป
ตลาดแรงมันกูบ่ได้เอา
เค็มมาอยู่
ให้อีน้อยเอาไป มันก็ยายหาเอากูละสิบพันหรอกบ่วะบ่เอาว่ะ
เสียดาย ยังไงกินมาหมดคนละก้อน
ไปซุ่มกูมือเฮือนไม่เท่าเลยมื้อนี้แล้วอ้อมไว้ผักกระดูกหมูโชว์อยู่โอ้ยแหละไปตอนยังบ่แล้วอาบน้ำยังบ่ได้อาบอ่ะ ไปขอกินอิ่มแล้วเขาจงไว้ให้
กินน่ะอิ่มแรงเลยพี่น้องอือเฮีย
บัดอีทองก็ชวนหำเบียร์อีป้าเบิดละพูละสองปองวู้วะ
อืมเฮีย
เอาตื้อนะแม่มึงให้จะเก็บแล้วอีกบ่มีบัวบ่มมันน้อยเดียวหืมบ่นะกล้วยหนนะนักก็นักว่าขายพี่
ไม่ย่างนะอ้าวมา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 
มึงก็ไปขายวีห้าพันก็ได้อยู่ เก้าพันหาทองเครือฮะบ่เอาอะไรหรอก
แซ่บหลายพี่น้อง
ข้านบ่ม
อืมฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่มแล้วบ่มีหมูมัน
ขอบใจหลายที่เข้ามาติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนประมาณ
บ่หลายคือมื้อนั้นมื้อนั้นยังจนว่าเต็มกระถางอะนะฮะ